ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนทำในวันนี้มาจากร้านดังร้านหนึ่งชื่อว่าสองหนึ่ง Bake
ครับ
อยู่จังหวัดปทุมธานีนะ
ฮะของหลวง
อยู่ปทุมอ้าวอยู่คลองหลวงเหรออ๋อ
ทำง่ายๆคือใกล้ตลาดไทยครับ
อุ้ยตายแล้วนี่รู้รายละเอียดทำไมงั้นอ่ะ
เฮ้ยทำไมคุณรู้เลยอ่ะ
เพราะหนู หนู
อ๋อคุณใส่ใจคุณใส่ใจอ๋อ
สอบถามเขาใส่ใจแบบคนที่จะมาออกรายการเราต้องถามเขาข้อมูลเขาว่าเป็นยังไง
อ๋อแล้วเมนูที่เขาจะมาสอนทำในวันนี้ก็คือเมนู
โอ้เมนูนี้หนูจำไม่ได้เพราะยาวแปดหน้ากระดาษ
จริงๆเป็นขนมเปี๊ยะแต่เขาเรียกว่าเปี๊ยะสังขยาใบเตยแล้วก็เป็นลาวาใบเตยลาวานะฮะแล้วก็แป้งกรอบ
ครับ ครับ
คือเยอะมากฮะชื่อเขายาวจริงๆอย่างที่พูดจริงนะฮะผมไม่ทราบว่าเขาขายได้ไงนะแต่ทันโทษครับถ้าไปร้านเขาแล้วเกิดว่า ท่านจะไปกินต้องเข้าแถวนะครับ
ใช่ต่อคิวนะ
ต้องต้องเข้าแถวนะมีคนมีคนเดียวก็ต้องต่อแถวนะครับ
เดี๋ยวหนูจะเน้น ใช่
ไม่ยอมไม่ยอม
เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนจะขอขอนำเสนอให้เขาเปลี่ยนชื่อ
เป็นอะไรครับ
อย่าให้เขามาก่อนเดี๋ยวจะบอกเขา
อ๋อได้ได้ครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพรชนกนิธิการจากร้านสองหนึ่ง Bake ครับ
คุณสองครับ
สองสวัสดีครับเชิญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสอง สองรู้ตัวไหมว่าเราดังมาก
ไม่รู้ตัวเลยค่ะ
เหรอจริงๆถามจริงอ่ะถามจริงเหรอยืนตรงนี้นี่ยืนตรงนี้ยืนนิดโอเคนั่นแหละให้มันใกล้นิดนึงโอเค
จริงๆค่ะ ได้ค่ะ
สองจริงๆจบอะไรมา
จบเอ่อการจัดการวิศวะค่ะ
จัดจัดการวิศวะ
ฮะ
แล้วทำไมถึงมาทำขนมมาสอง
ใจรักค่ะชอบ
ใจรักทำมานานยังลูก
ก็ปีนี้ปีที่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
ปีที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดปีแล้วทำร้านอยู่
ฮะ
ใช่
ตรงนี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะที่เดิมเลยใช่ค่ะ
สองหนึ่งเบคเนี่ยนะแต่เดิมไม่ได้ชื่อสองหนึ่งเบค
ชื่อนี้ตั้งแต่ต้น
ชื่อนี้ตั้งแต่ต้นเลย
ใช่ค่ะ
คือชื่อที่สองหนึ่งเบคมันมีเหตุผลครับตัวเขาเองอ่ะชื่อเล่นชื่อ
สองค่ะ
แล้วมีพี่ชายชื่อ
ชื่อหนึ่งค่ะ
หนึ่งฮะ
แล้วทำไมไม่ตั้งชื่อหนึ่งสองเบรก
ไม่ได้ครับเพราะเขาคิดครับ
อ๋อเหรอ
ร้านเขาเขา
ใช
เจ้าของ
่
คิด เขาก็เลยตั้งชื่อสองหนึ่งเบคพี่ชายจริงๆทำงานบริษัทอยู่แต่ที่พอทำไปทำมามันขายดีมากๆไม่รู้จะเอาใครช่วยนะฮะไปเรียกพี่บอกออกจากงานมาเลยพี่ก็รักน้องสุดใจขาดดิ้นนะออกจากงานมาเลย
ใช่ค่ะ
มาทำด้วยเลย
ใช่
เราแบ่งส่วนสัดส่วนเรามีรายได้แบ่งให้เขาด้วยบ้างเปล่า
แบ่งค่ะ แบ่งคนละครึ่งเลย
อ๋อคนละครึ่งเลยเหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเคยมาพูดไหมบอกเฮ้ยทำไมไม่ตั้งชื่อร้านว่าเป็นหนึ่งสองวะ
ไม่ค่ะ ไม่เข้าใจค่ะ
เขาไม่กล้าใช่ไหม
<giggles>
นะ
อนาคตอนาคตอาจจะเป็นหนึ่งสองแต่ตอนนี้ไม่เพราะว่าเขาเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่ใช่
นี่นี่ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่พี่
ฮะ
เขาพูดชัดเจนเลย
ชายยิ้ม ฮะ
คือเข้าใจเข้าใจนั่งนั่งอยู่นั่นนะครับหนึ่งหนึ่งหวัดดีกับกล้องด้วยลูก
สวัสดีครับ
หนึ่งสวัสดีครับพี่หนึ่งสวัสดีครับ
หนึ่งหวัดดีครับหวัดดีครับหนึ่งออกจากงานเลยจริงๆใช่ไหมลูกออกจากงานเลย
จริงครับจริงครับ
แล้วมาช่วยเขาเลย
ช่วยครับ
เขาเปิดกี่ปีแล้วถึงหนึ่งถึงได้ออก
ก็ผมช่วยประมาณห้าหกปี
ห้าหกปี
ใช่ครับ
ถึงได้ออกมาช่วยตอนนี้ช่วยรับตังค์อย่างเดียวใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
เอาละฮะเรามาดูกันนะท่านผู้ชมนะมันเป็นมิติใหม่ของการทำขนมและเธอเองที่เป็นคนคิดขึ้นมา
ค่ะ
ชื่อนี้ใครเป็นคนคิดครับ
สองคิดค่ะ
คือไอ้เปี๊ยะสังขยาเนี่ยนะฮะแล้วก็ยังใบเตยอีกฮะ
ครับผม
และยังไม่พอฮะมันยังมี
มันมีลาวาอีก
ลาวาแป้งกรอบคิดคนเดียวเลยครับ
ว่าแป้งกรอบ
ใช
แนะนำ
่
ทานยาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ไม่ใช่ทำไมคิด
เมื่อคืน
ทำไมเมื่อคืน
เมื่อคืนเลยทานจริงเลยเห็นไหม
ทำไมคิดชื่อเมนูยาว
ก็ไม่มันมันถ้ามันสั้นมันไม่ครบอะค่ะสมมุติสังขยาอย่างเดียวก็ไม่ครบ
ใช่ ใช่
นี่ยังขาดงานนะ
ใช่
นั่นสิคะ
เออเนี่ย
เนี่ยต้องใส่งานด้วยนะ
<chuckles>
อ่ะเรามาดูกันดีกว่าเขาทำยังไงกับเมนูนี้นะฮะท่านผู้ชมดูร้านเขาดูวิธีที่เขาทำท่านจะเห็นว่ามันมืออาชีพแค่ไหนมาดูกันครับนี่ครับ สองหนึ่ง Bake ครับ นี่ครับดูดิฮะร้านนี่ไม่ค่อยเชื่อเชือกลางเลยนะครับสีแดงแจ๊ดขนาดนั้นเลยนะครับและดูในร้านอย่างนี้นี่แล้วอยู่ปทุมนะท่านผู้ชม
<chuckles> ค่ะ
แต่คนนี่เต็มร้านนะ จากเมื่อก่อนไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างนี้เลยตอนนี้มีครบถ้วนเลยครบ
ใช่ใช่เริ่มจากมือเลยค่ะ
เริ่มจากมือเริ่มต้นจาก
ค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมค่ะแล้วก็แป้งสาลีค่ะ หนึ่งพันสองร้อย กรัมค่ะไข่ไก่ประมาณสามสิบสองฟองค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะคนส่วนผสมตรงนี้ค่ะให้เข้ากันหมด
ครับ
จนไข่แล้วก็น้ำตาลนะคะละลายละลายทั้งหมดเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะไปเตรียมนมข้นจืดค่ะเราใส่ประมาณ
ครับผม
หนึ่งพัน กรัมค่ะกะทิ สองพัน กรัมค่ะเป็นหัวกะทินะคะ
ครับ
ใส่ลงไปเลยค่ะหลังจากนั้นเราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวสี่ร้อยกรัมค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะใส่นมข้นหวาน หนึ่งพัน กรัมค่ะ ค่ะเมื่อเรียบร้อยแล้วก็นำทุกอย่างเมื่อกี้นะคะมาคนให้เข้ากันค่ะน้ำน้ำใบเตย หนึ่งพันสองร้อย กรัมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมเลิกทำตั้งแต่ใส่นมข้นหวานแล้วเหรอครับ
เมื่อได้ค่ะ ค่ะ
ครับนี่ละ
เมื่อทุกอย่างคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะเอามากรองก่อนค่ะ
เอามา เอามากรองครับ
เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่เนียนค่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วเอามาตี
พอกรองใช่แล้วเราก็ไปใส่เครื่องกวนค่ะ
ครับ
เรากวนประมาณสี่สิบนาทีค่ะ
ไฟ
ไฟกลางค่ะ
สี่สิบนาทีไฟกลาง
ใช่ กวนไปเรื่อยๆค่ะเขาจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นค่ะ
ครับ เราจะได้สังขยาแล้ว
ใช่แล้วก็ได้ความหนืดอ่าเป็น
อันนี้ถือเป็นสังขยาใบเตยแล้วถูกต้องไหมอ่า
ใช่ใช่ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วค่ะนำมาใส่เป็นตัวหยอดไส้ค่ะ
เอาใส่พิมพ์ของเราเลย
ใช่แล้วก็เอาพิมพ์
ของเขาคือมาตรฐานไงมันเท่ากันทุกลูกเพราะเรามีมาตรฐานเลยเป็นพิมพ์เสร็จแล้วเอาพิมพ์นี้ไปแช่ใน
ค่ะ ใช่ค่ะ ช่องฟรีซค่ะหนึ่งคืนค่ะ
ให้มันแข็งตัวใส่ไว้เลยหนึ่งคืนท่านผู้ชมเสร็จนี่อะไรเนี่ย
เนี่ยเรามาทำแป้งในกันค่ะขั้นแรกเราก็จะใส่น้ำมันค่ะแล้วก็น้ำมันเราจะใส่เอ่อ
เท่าไหร่
สามพัน มิลลิลิตร ค่ะแล้วก็
แล้วแป้ง
จะใส่แป้ง สี่จุดห้า กิโลค่ะ
แป้งอะไร
แป้งเป็นแป้งสาลีค่ะ
แป้งสาลี สี่จุดห้า กิโลกวนให้เข้ากัน
ใช่หลังจาก ใช่ค่ะประมาณสิบนาทีค่ะแล้วก็เอ่อ
ครับพักทิ้งไว้
ใช่พักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครับผมคราวนี้ทำอีก
ทำอีกตัวหนึ่งค่ะเป็นแป้งนอกค่ะ
ครับใส่
ก็จะใส่น้ำมันค่ะเป็นเอ่อ
น้ำมัน
สามพัน มิลลิลิตร ค่ะแล้วก็น้ำเปล่า
ครับ
สามพัน มิลลิลิตร แล้วก็แป้ง เจ็ดจุดห้า กิโลค่ะ
ไม่เหมือนกันนะฮะดูดีๆนะครับอ่า เจ็ดจุดห้ากิโล
ใช่ตัวนี้จะมีส่วนผสมของน้ำเปล่าเข้าไปจากเมื่อกี้ค่ะ
ครับแล้วเข้าเครื่องตีประมาณ
สิบนาทีค่ะ
สิบนาทีครับ
หลังจากนั้นเราจะได้แป้งเป็นลักษณะนี้ค่ะให้นำมาพักไว้อีกค่ะอีกครึ่งชั่วโมง
นี่ พักไว้ก่อน
ใช่
เสร็จแล้วเราจะทำแป้งชั้นนอกกับชั้นในรวมกัน
ใช่ค่ะ
โดยการที่
เอาชั้นนอกค่ะมาห่อแป้งชั้นในค่ะ
โดยสัดส่วน
แป้งประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
สามสิบ เจ็ดสิบ ครับแล้วพักทั้งหมดเนี่ยที่ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วไปอีกประมาณ
ใช่ สิบนาทีค่ะ
สิบนาทีปิดอย่างนี้นะฮะต้องปิดอย่างนี้ให้เรียบร้อยสิบนาที
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวมันจะโดนลมนะคะ
อย่าให้มันโดนลมเดี๋ยวมันจะแข็ง พอออกมาเป็นอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยเอามา
ค่ะ เอามาทำการคลึงค่ะ
มาคลึงครับ
ตรงนี้เราต้องการเอ่อเพิ่มให้ตัวแป้งเนี่ยมีชั้นค่ะ
อ่า
มีลายมีชั้นเราจะทำ เราจะมาคลึงซ้อนกันแล้วก็หั่นเป็นสามชิ้นค่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เอามาผ่าครึ่งจะได้เป็นหกชิ้นค่ะ
มันจะเป็นหกชิ้นเลยแล้วมาทับไปทับมามันจะเป็นอย่างนี้เอามาห่อกับ
ใช่ ห่อตัวไส้ที่เราฟรีซไว้เมื่อสักครู่ค่ะ
เห็นไหมว่าทำไมต้องฟรีซท่านผู้ชมถ้าไม่ฟรีซมันห่อไม่ได้ไงเอาไปฟรีซแล้วก็แต้มให้รู้ว่านี่คือสังขยาสองจุด
ใช่ แล้วก็นำไปชุบไข่ชุบงาค่ะ
เอาไป อ่า
ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่ม texture เวลาทาน
ใช่มันจะดูดีมันมันก็เดี๋ยวนี้อะไรก็ตามถ้ามันกินงามันอร่อยแล้วเอาไปทอด
จะมีความหอมแล้วก็กรอบ เอาไปทอดค่ะในน้ำมัน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ประมาณ ห้า นาที
ครับ
ค่ะ จะได้เป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยค่ะ
เสด็จน้ำมันเสร็จเรียบร้อยมาใส่เรียบร้อยก็กลายเป็นเปี๊ยะสังขยาใบเตยลาวาแป้งกรอบครับ ท่านผู้ชมดูความฉลาดของเด็กคนนี้นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะทุกอย่างมันปั้นใหม่ๆสดๆและทอดกรอบอย่างนี้จริงๆตามออเดอร์นะฮะถ้าท่านเกิดอยากจะสั่งขึ้นมาเนี่ยนะครับท่านบอกโทรล่วงหน้าหน่อยก็ดีถ้าเกิดจะไปรับจะทอดให้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะทอดให้จริงๆนะถ้าเกิดว่าท่านจะกินเดี๋ยวนี้
ทำตามออเดอร์เลยค่ะ
ทำตามออเดอร์ให้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านจะซื้อไปให้ใครก็แบบมีที่ทอดไว้แล้วมันมีไม่ใช่ไม่มีเป็นกล่องไว้เรียบร้อยอย่างนี้เลยนะครับ
มี ค่ะ
แต่เกิดว่าจะกินเลยนะคะเขาทอดให้สดๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะเป็นเป็นไงครับคุณอ๋อ
คือที่ที่เปิดออกมาเนี้ยเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นก่อนว่า คือแป้งทั้งแป้งเขาอะครับค่อนข้างบางมากนะครับ ตัวแป้งเนี่ยค่อนข้างบางมาก แล้วก็ไส้เนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วมันยังอุ้มและอยู่ในตัวได้เลยเนี่ย อันนี้ถือว่าเจ๋งมาก อันที่สองคือตัวสังขยา เนื้อมันเนียนจริงๆนะครับ ที่เขาเอามากรองมันมันทำให้การกินสวย สุดท้ายคือแป้งข้างนอกกรอบ มันทำให้เราสนุกมาก และงาที่อยู่ข้างล่างที่เขาวางไว้ตอนตอนท้ายอ่ะ อันนี้คือการวางแผนของรสชาติทั้งหมดเลยนะ มันเลยโดนแบบกรึบแล้วมันหอมขึ้นมาเลยอะ
คุณโก้ครับ
ก็ อร่อยครับ ไม่แปลกใจที่ทำไมลูกค้าเต็มคุณผู้ชมคือเป็นคนที่ แต่แนะนำนะ นะฮะแนะนำสองนะว่าเอาแค่เปี๊ยะลาวากรอบก็ได้นะ คือแบบเปี๊ยะลาวากรอบเดี๋ยวมัน คือ
อือ
คุณผู้ชมนะฮะสองหนึ่งเบรกรสชาติอย่างที่พี่ออบอกครับและแบบอร่อยจริงๆไม่แปลกใจว่าทำไมคนต้องไปรอแล้วไปต่อแถวไปเข้าคิว ร้านสองหนึ่งเบรกจังหวัดปทุมธานีใกล้ๆกับตลาดไทยเห็นพี่หนึ่งบอก
อืม
นะครับเมนูเปี๊ยะสังขยาใบเตยลาวาแป้งกรอบ ชุบงา
อืม
เมนูนี้รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ยินดีกับสองด้วยครับ
ยังไม่มีชุบงาไงเมื่อกี้ต้องมีชุบงาด้วย
สองสอง สองอันนี้ใครคิดเลย
สองค่ะ
อันแนะนำได้ออกทีวีได้หรือเปล่ารู้ป่ะ
ได้ ได้ค่ะ
หวานความหวานของเขามันเป็นความหวานธรรมชาติเลยเป็นความหวานปกติที่
อืมอืม
ใช่
คนทั่วๆไปกินกันคนเดี๋ยวนี้นะฮะแต่ไม่ใช่คนโบราณ
อืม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 
ใช่
แล้วก็ถูกไหมแล้วก็ไม่ใช่คนระดับผมทำสองหวานได้ไหมลูกหรือว่า
ใช่ใช่ อืม
เราต้องการหวานกว่านี้ นี่คือเขาหวานแท้ไง
เป็นหวานแบบปกติคือไม่ไม่
หวาน หวาน
ไม่ได้หวานมากอ่ะ
อ่ะอ่ะหวาน หวานผู้ดีหวานเออหวานวัยรุ่นหวานวัยรุ่น
หวานวัยรุ่น หวานวัยรุ่นหวานวัยรุ่น
นี่ไม่วัยรุ่นแล้ว
<laughs> คุณแค่บอกว่าสังขยาคุณอยากให้มันหวานอีกนิดนึง
อืมและอันเนี้ย
ลาวาไข่เค็มค่ะ
อ๋อนี่
เฮ้ยมันเป็นยังไงเหรอมัน
ฮะ
เฮ้ยจริง
เป็นยังไงอ่ะ
ฮะใช่ค่ะ
เปล่า
เฮ้ยคุณไตรภพ คนละครึ่ง
ว้ายตายแล้วพอดีเลยออกมาให้เห็นเลยท่านผู้ชมกล้องจับทันพอดี
โอ้ย โอ้ย
อืมอืมอืมนี่นี่นี่
ตายแล้วคุณผู้ชม ของเขาแบ่งกันคนละครึ่งของหนูก็ต้องคนคนเดียวสิลูกเดียวเลย
อืมอืมอร่อย อืมอืม
ผมถามสองว่า สองถ้าพี่ซื้อไปอ่ะ เก็บไว้ข้างนอกได้เก็บมันเก็บไว้ยังไงได้บ้างอ่ะ
ตัวสังขยาจะอยู่ได้แค่วันเดียวเลยค่ะนอกตู้เย็นแต่ในตู้เย็นได้หนึ่งสัปดาห์
อืม อืม
อืมแล้วถ้าเอามาอุ่นมันต้องไง
แต่ เข้าหม้ออบลมร้อนหรือเตาอบค่ะ
อืม
อ๋อหรือพี่เอาไปอุ่นที่ร้านได้ไหม
ได้ค่ะ
ไงล่ะไงล่ะ
วันนี้ขอขอบคุณคุณพรชนก
ครับ
นี่เป็นพรของพ่อจริงนะเธอ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
พี่ชายชื่อจริงชื่อพรมารดานะครับ
ไม่ได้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 
ไม่ใช่ เราชื่อจริงชื่ออะไรนี่
เมธาวีครับ
เมธาวีอืมคุณแม่คุณแม่คงดูหนังเยอะตอนนั้นไอ้จากจากวงวงอะนะ
เมธาวี
วันนี้ขอบคุณคุณพรชนกขอบคุณคุณเมธาวีขอบคุณร้านสองหนึ่งเบคขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด
ฮะ
เวลาหมดแล้ว
ครับ
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ